กราบสวีดัสสวัสดีครับท่านผู้ชม คอหวยพารวย ชาแนล แนวทางเสี่ยงโชค เลขเด็ดเลขดังอัปเดตทุกทุกวันนะครับ พบเจอกันเป็นประจำนะครับ ชาแนลของเราคัดสรรใหม่สดทุกวันนะครับ ท่านผู้ชมที่เคารพได้เลขไหนได้อาจารย์ไหนลงให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันทุกทุกวันนะครับ งวดวันที่ สิบหก มิถุนายน หกห้า นะครับ แนวทางรัฐบาลไทยออมสินนะครับ สามตัวหน้า สามตัวท้ายนะครับแอดอินสี่เท่านะครับแอดอินสี่เท่านะครับ สามตัวเด่นให้มานะครับท่านผู้ชม สามศูนย์แปด สามหนึ่งแปด สามสองแปด สามศูนย์แปด สามหนึ่งแปด สามสองแปด ลองนะครับท่านผู้ชม ห้าสองศูนย์ ห้าสามศูนย์ ห้าสี่ศูนย์ ห้าสองศูนย์ ห้าสามศูนย์ ห้าสี่ศูนย์ นะครับ เป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับแอดอินสี่เท่านะครับ สามตัวหน้า สามตัวท้ายนะครับ แนวทางรัฐบาลไทยออมสินนะครับ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะครับ ที่ให้ข้อมูลเรามานะครับ ผิดถูกก็ขออภัยด้วยนะครับ ท่านผู้ชมเป็นแค่เพียงแนวทางนะครับ ชอบก็จัดไม่ชอบก็ผ่านนะครับ ท่านผู้ชมที่เคารพ ไปตามมาต่อเลยนะครับท่านผู้ชม งวดวันที่ สิบหก มิถุนายน หกห้า นะครับ แนวทางรัฐบาลไทยนะครับ แอดคมล่างเน้นๆนะครับ ตัดจาก สิบหก ชุดนะครับ ล่างเน้นๆนะครับ แอดคมนะครับ ให้มานะครับท่านผู้ชม สามแปด สามเก้า สามแปด สามเก้า ห้าแปด ห้าเก้า ห้าแปด ห้าเก้า เด่นให้หลักสาม รองให้หลักห้านะครับ เป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับ ล่างเน้นๆ แอดคมนะครับ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะครับ ที่แบ่งปันข้อมูลมานะครับ ชาแนลของเราแค่สื่อกลางนะครับท่านผู้ชม ชอบกระจัดไม่ชอบกระผาดนะครับ งวดนี้ก็โชคดีมีโชคมันหมานเฮงๆ ทุกทุกท่านทุกทุกคนนะครับ ตามต่อเลยนะครับท่านผู้ชม งวดวันที่ สิบหก มิถุนายน หกห้า นะครับ แนวทางรัฐบาลไทยนะครับ เลขดัง เลขเด็ด ปู่คำแสนนะครับ เลขดังเลขเด็ดปู่คำแสนนะครับ ให้มานะครับท่านผู้ชม สามตัวนะครับ เก้าสี่ห้า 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 สองตัวนะครับ หนึ่งเก้า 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 นะครับ เป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับ เลขดังเลขเด็ดปู่คำแสนนะครับ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะครับ ที่ให้ข้อมูลเรามานะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณ ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่ง กดติดตามด้วยนะครับ ท่านผู้ชม จะได้เป็นกำลังใจทำคลิปใหม่ๆให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันทุกๆวันนะครับ แอดมินได้เลขไหน ได้อาจารย์ไหน นำให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันนะครับ งวดนี้โชคดีมีโชคนะครับ กราบสวัสดีครับ